อืม อืมอ่าฮะ ฉันว่าฉันทำถูกนะ แล้วก็ท้องโอ้ฉันคือจิตรกรสุดเก่ง แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าฉัน อ่าฮะ ฉันจะอัปเกรดมันตรงนี้นิดหน่อย อ่าฮะ เขาเหมือนจริงเลยนายดูดีนะเพื่อน
ใช่เลย
ฮะ นายเห็นนั้นไหมไม่เหรอเออฉันไปพักดีกว่าฉันคงโหมมากเกินไปนิดนึง อืม เออ ฮะ เจอใจเย็นนะพี่โร่ใจเย็นนะเออ เขาอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเพื่อน
เออโอฮะ
เฮ้ฉันเอง
เออนายไม่จริงนะ
ฮ่าฮ่าแต่ฉันเป็นจริงแล้ว
โอ้
โอ้โอ้
เออโอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า เออเร็วเข้าตื่นเถอะ เป็นเพื่อนกันไหม
เออก็ได้
เรามีเรื่องสนุกสนุกเพียบเลยดูสิ
ฮะ โอ้
ไปกันเถอะ
เออเออ เออ
ฮึบ อืม
เออโอ้ยโลกหมุนเออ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  เออ
เดี๋ยวเข้านายเป็นคนถัดไปเจอกันที่พื้นนะ อ่าฮะ
โอ้ไม่นะนายจะ
ฮู้
โอ้โอ้ ไม่อะ ไม่มีทางไม่มีทาง
นี่ร่มชูชีพของคุณ
เอออะไรนะ
อย่าลืมดึงห่วงเพื่อให้ร่มกลางนะ
เออไม่มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆผมไม่โดดหรอก
เร็วเข้า ฉันไม่มีเวลาทั้งวันนะ
เออไม่ ไม่
อ๋อ
เอ
โอเค รู้แล้วต้องทำไง
อนั่งลงแล้วคาดเข็มขัดใช่ไหม
อ่ะ ใส่ซะ
เออ
ขยับสิ
เออ เออน่าอายจังเออ
ทัดดา สนุกจังเลย
เออ เออดึงห่วง เออ โอ้ โอ้ ไม่นะไม่นะไม่ เอ้ยโอ้ย เออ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  เอออย่างน้อยก็ยังรอดมาได้แล้วเนี่ยโอ้ ไง
ไง คุณมาใหม่เหรอ
คุณมาใหม่เหรอ เออฮะเออเข้าใจละโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เออเหอะอย่ามองนะ
เป็นไงบ้างสนุกใช่ไหมล่ะ
ฉันแย่มากเลยฉันกลัวความสูงนะเนี่ย
แต่ดูนั่นสิ
ฮะ
ว้าว พวกเขากล้าหาญจัง ฮีโร่ ฉันขอเบอร์คุณได้ไหม
เห็นไหมล่ะ
ว้าวไงสาวๆ
อืม
โอ้
ฮ่าฮ่า
ฮ่า
เราเป็นทีมที่เยี่ยมจริงๆเลย
มาทำให้โลกจดจำกันเถอะพร้อมไหม
นายก็รู้อยู่แล้วนี่ฮะ
เร่งความเร็วเลย
แกล้มฉันไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮึบ ฮ่าฮ่า
นี่สำหรับคุณแฟนคลับของเรา
ขอบคุณขอบคุณ
แพรสุดเจ๋งแพรสุดเจ๋งคุณเยี่ยมที่สุดเลย
นี่แหละชีวิต
และฉันก็รักมัน
นี่ร้านอาหารโปรดฉันเลยนะ
ก็ไม่แย่นะ
ไงพีโร่ฉันอยู่นี่
ให้ลิซ่า
โอ้ไงคนสวย
หาใครอ่ะ
ใช่นี่เพื่อนใหม่ผมเอง
แล้วนางฟ้าคนสวยจะรับน้ำอะไรดีครับ
อืม อืม
ไปกันเถอะผมพาคุณไปที่ที่ดีกว่านี้ได้นะ
อ๋อ
นี่สำหรับคุณ
ขอบใจ เอ๊ะ
เฮ้ยหยุดเลยนะ ลิซ่าเป็นแฟนของฉันนะ
ฮ่าฮ่า ฮีโร่คนซื่อ
เฮ้ย ฉันอาจจะไม่มีซิกแพคแต่ฉันมีสมองนะ
อย่ามาโดนฉันนะ
เฮ้ยเพื่อน
อะไรอีก
หา
โอ้ไม่มีอะไรหรอก
โอ้ไม่นะอย่าทำแบบนี้ เราเป็นเพื่อนกันนะใช่ไหม
แน่นอน bye bye นะเพื่อนรัก
ว้าวน่าประทับใจจัง
ผมจะพาคุณไปที่อื่นได้นะถ้าคุณต้องการ
ไม่ต้องหรอกฉันรักดินเนอร์เล็กๆของเรา
อ่าฮะ ใช่ โอ้โหไม่นะไม่ มือถือฉัน จะไปหยิบยังไงดีนะบางทีฮ่า <laughs> ฉันต้องใช้หมอนนี่ ฮะ ฮ่าฉันเก่งที่สุดเลย ต้องขอความช่วยเหลือก่อน เฮ้ยเพื่อนช่วยฉันหน่อยสิมันมีลาวารอบๆตัวฉันฉันหาทางออกไม่ได้ ฉันมาช่วยแล้ว โอ้โห ไม่เป็นไรไม่มีอะไรหยุดฉันได้ ฉันมาแล้ว ถึงแล้ว ส่งมือนายมา ให้เพื่อนขอบคุณที่มาช่วยนะฮะ ได้โปรดช่วยด้วยได้โปรด ไหนดูสิเราทำอะไรได้บ้างฮะ เดี๋ยวนะ ฮึบ ทะดา
โอ้
อ่าฮะ
อ่า
ฮะ โอ้ไม่นะ แผนฉันล่มหมดแล้ว
รู้แล้วหยุดก่อนมันช่วยพวกเราได้
คิดแบบนั้นเหรอ โอเคแล้วแบบนี้ล่ะ พี่โร อย่าตกใจไปเราต้องรีบหน่อย ช่วยทีจับนี่ไว้พร้อมนะ เฮ้ยจ้า ถึงเวลาเอาชีวิตรอดแล้ว ฮึบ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 
เออ
ของกล้วยกล้วย
เออเออเออ
เร็วเข้านายน่ะโอ้ไม่นะ
ช่วยด้วย เร็วเข้าเร็วเข้า
เป็นไงบ้าง ฉันรู้ว่าเราจะออกไปได้ยังไง ไปที่ประตูสิ
โอเคโอเค อุ๊บมันไม่มั่นคงเลยแฮะ
โอ้ไม่นะฉันกำลังจมน้ำ
จับมือฉันไว้พยายามเข้ามาใกล้อีกหน่อย จับไว้ฉันเสียนายไปไม่ได้นะ ไม่
ช้างเป็นวันที่ดีจริง
ๆลิซ่าดูสิ
อะไรเนี่ย เฮ้ยพีโร่ เฮ้ย เกมโง่ๆของเขา
ไม่นะเพื่อน
พีโร่นี้เหลือทนจริงๆ
นั่นอะไรล่ะ
ไม่ โอ้ยังไงสาวๆเฮ้ยเพื่อน
ไงสาว
ๆพวกผู้ชาย
เดี๋ยวคุณก็เห็นเองมันเป็นเทพที่ดีมากเลย
พี่โรลิซ่าไง
โทมาติน่าไง
สวัสดี
โอ้โห
โอ้โห
พระเจ้าช่วยนั่นสวยจังเลย ฉันต้องมีมันเธอเอามา
ๆ
ฉันว่าฉันรู้นะว่าช่วยอะไรได้ อึ๊บ รอหน่อยเดี๋ยวได้รู้เลย เยี่ยม1 2 3
โอ๊ย
ว้าว
แกกล้าดียังไง
ของฉันนะ โอ้ลูกรักของฉัน
ฮะ
ฮะ Amazing Bravo เขาทำได้ไงน่ะ
เรื่องนี้ต้องการฮีโร่คนใหม่
เรารอตรงนี้มา10 นาทีแล้วนะ
ขยับสิ
โอ้ปัญหาคืออะไรล่ะ โอ้เข้าใจแล้ว แต่มันจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแล้ว มันควรจะกว้างและก็ยาว ทาดา
ฮ่าฉันคือฮีโร่ตัวจริง ฮะมีคนต้องการความช่วยเหลือ ฮะ เออโอ้ โอ้ อะไรน่ะ
เมืองนี้ต้องเป็นของฉัน เอาเลย
โอ้โอ้ตัวใหญ่จังแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันพอจะรู้ว่าจะต้องจัดการยังไง เออ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าสัตว์โง่ โอ้ย เออหมอนั่นกล้าดียังไง แกต้องเสียใจที่ตัดสินใจทำแบบนั้น
เฮ้ย ฮะโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ไม่นะเออ เออเร็วเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกเออ
เจ้าขี้แพ้
แกพอใจกับตัวเองนะใช่ไหมโดนนี่ซะ
เฮ้ย โอ้
ทีนี้ใครขี้แพ้ล่ะ ฮะ เอออืม ฮะ เอาไม่นะ เออ โอ้โอ้ เออเอ้ย เออ เออคิดซีโร่คิดเออเออ โอ้ เฮ้ยแกคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดเหรอ
ไอ้ยาเฮ้ย
เฮ้ยนี่แน่นี่แน่เอานี่ไปซะนั่นนี่ด้วยเออ นั่นมันบ้าอะไรกันอ่ะ เออ เออ
จ้างมันเถอะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ น่า
เออดินสอฉัน
หวังว่าแกจะว่ายน้ำได้นะ โอ้ย
เออ เออ ที่รัก คุณช่วยชีวิตผมไว้เลยนะเนี่ย
ฮีโร่ฉันกังวลมากเลย
เข้าไปซะ
Happy ending
ผมต้องทำลายมัน
แน่ใจหรอ
และตอนนี้ก็ของฉัน
ไม่
ทำไมหรอ
ไม่ อย่างแรกฉันขอกระเป๋าก่อนได้โปรด
เออ โอเค จัดไป
เย้ โอ้ของรักของฉันขอบคุณนะ
<laughs> ดีใจที่คุณมีความสุขนะ อืม